สบายใจที่สุดเวลาคุยอยู่กับพี่ชายคุยสองคนที่บ้าน
อืม
พี่พี่มีมีพี่ชายสองคนแล้วก็มีคุยแล้วเราแล้วเราก็นั่งกินข้าวกัน ทำกับข้าวกินกันแล้วดูทีวีกันนั่นนั่นน่ะคือ moment ที่คุยสบายที่สุด moment ที่คิวสบายคืออะไร
ตอนอยู่คนเดียวครับ
ตอนอยู่คนเดียวทำอะไร
ตอนอยู่คนเดียวทำอะไร
ทำอะไรที่อยู่คนเดียวนอนหรืออ่านหนังสือหรือฟังเพลงหรืออะไร
น่าประมาณเล่นคอม ก็ประมาณปกติก็คือชีวิตประจำวัน
คือนั่งเล่นคอมคนเดียว
ถ้าอยู่คนเดียว ใช่ครับ อยู่ในบ้าน
คือเอสอาร์หนักคงหนัก
ดูหนังดูทีวีอะไรแบบนี้ครับ
ต้องเพิ่มน้ำหนัก
นอนดูทีวี ก็ลองก็ลองนึกนึกนึกภาวะแบบนั้นนะนึกสภาพแบบนั้นขึ้นมา สมมติว่าเรานอนอยู่ลองนึกถึงโซฟาที่บ้านนึกถึงทีวีที่บ้าน นึกถึงบรรยากาศที่บ้าน ที่เราสบายๆอยู่กับแม่ข้างๆอาจอาจอาจจะแบบจำลองจำลองเหตุการณ์ว่าเรานั่งอยู่กับดูทีวีกับแม่แล้วเราก็มองหน้าแม่แล้วเราก็คิดเรื่องนี้ในหัวเราคนเดียว ว่าเขาเนี่ยคือคือที่ที่เรารู้สึกสบายใจทุกทีเลยที่เราอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องหาโซนเขาเรียกว่าต้อง ต้องหาพื้นที่ปลอดภัยบนเวทีเวลาอยู่บนเวทีที่ได้นะคิวเพราะไม่งั้น
แต่เวลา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 ภูมิมีความสุขเนี่ยเวลาคือเวลาที่ขับรถเวลากำลังจะไปต่างจังหวัดเนี่ยมีความสุข
เอ้ยเหมือนกันเลยอะ
แล้วเปิดเพลงอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งเพลงนี้นะโอ้โห ชิลมากเลย
แล้วไปกับเพื่อนที่สนิทนะ
ใช่เนี่ยเวลาไปแบบโคโรเนี่ยไปด้วยกันอย่างเงี้ยโอ้โห
แล้วก็ร้องเพลง เออแล้วก็ร้องเพลงกันในรถแล้วก็จะผิดเอ้ยอินนี่เฟิร์สบิดไม่ดี <laughs> เฮ้ยอินนี่มันปิ้นว่ะว้ายอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะเอาให้มันแบบให้มันหลุดออกจากอะไรบ้าง
หาให้เจอลูก
นะ เราจะได้สบายเวลาอยู่บนเวทีเราจะได้ไม่ไม่เกรงไม่เขินไม่อาย ไม่ต้องปั้นอะไรออกมาให้ให้คนดูได้เห็นเอาอีกด้านหนึ่งออกเราออกมาให้ได้หมุนออกมาให้ได้เหรียญอีกด้านหนึ่งอ่ะที่คุณง้อบอกอ่ะ เข้าใจป่ะ
ยากนะจริงๆแล้วสิ่งที่ครูพูดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำยากแต่ถ้าคิวทำมันได้เร็วคิวจะเป็นเจ้าของเวทีได้เร็วแล้วคิวก็จะทำโชว์มาได้ดีได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าจริงๆเคล็ดลับในการขึ้นโชว์คือทำยังไงให้ตัวเองสบายเวลาขึ้นเวทีทำไมทุกคนถึงต้อง fitting ทำไมต้องมีทำไมต้องเอารองเท้ามาใส่เดินก่อนทำไมพี่กุ้งถึงต้องเอารองเท้ามาให้ใส่เดินก่อนเพราะต้องการให้เราชินและสบายกับทุกอย่างที่บนตัวเราบนเวทีต่างหาก ทำไมก็ถึงต้องให้เราถือไมค์ไว้ก่อน
สบายไหมรองเท้าอ่ะ
เพราะว่าต้องการให้เรารู้น้ำหนักของไมโครโฟนต้องการให้เราชินกับทุกอย่างเพราะเขารู้ว่าเมื่อขึ้นบนเวทีปุ๊บทุกคนจะทิ้งความเคยชินแล้วก็ไปเผชิญกับกับสิงสาราสัตว์อะไรก็ไม่รู้ที่เราสร้างขึ้นมาเอง
น้องสูงอ่ะ
นั้นเราต้องมีความสบายบนเวทีให้ได้ นึกอะไรก็ได้ทำให้เราสบายโดยเฉพาะดนตรีเพลงนี้มันมันค่อนข้างสบายมันเลยยากไงเพราะว่าด้วยสถานการณ์บนเวทีมันมันไม่สบายแต่เพลงมันสบายแกทำไงให้แกสบายให้ได้
อืมนั่นแหละนี่คือโจทย์ล่ะไม่รู้นะโจทย์จริงๆแหละตอนเนี้ย
นี่คือโจทย์ของคิว week นี้เลยแหละ ดังนั้นคิวต้องทำมันให้ได้ อย่าไปมองว่านี่วันศุกร์แล้วครับก็นี่วันวันศุกร์แล้วไงถ้าเราจะเจอมันใน last minute ก่อนที่ขึ้นเวทีก็เจอแล้วทำไม ไป
<laughs> สนุกสนานร่าเริง เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด
อยากทำอะไรทำ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
อืม
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน
เดินเดินเดิน เดิน เดิน เราไปลองใกล้ๆลองใกล้ๆเขาลองใกล้ๆเขา
คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
ไม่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 กิ๊กหรอกเด็เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ได้ไปจีบเขาเพื่อนกัน
เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย
รู้สึกเป็นเพื่อนหรือยัง
จะมีใคร
รู้สึกเป็นเพื่อนเปล่า
น้ำน้ำ
ที่เป็นคน
แย่มันดิแย่มันดิ
แย่ดิแย่
สุดท้
แกล้งมันดิ
เป็นเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อน
าย
แกล้งมันจริงๆอ่ะ
เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน
อ่ะ
แกล้งเขาแบบ
ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ไป
จะไกลแสนไกลเท่าไร
แต่ตัวได้ไปเร็ว
ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น
โหยอะไรวะ
แต่ตัวได้ไปเร็วเร็วช่วยหน่อยไป
นี่เขาแกล้งก็ไม่สู้เลยเหรอ
จะขอเอาคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา
แกล้งมันกลับดิคิว แกล้งน้ำกลับดิเลย แกล้งมาเลย
แกไม่ออก
จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว
ก็แกล้งเหรอไม่เห็นแกล้งเลย
นะนะแกล้งกลับดิไปเร็ว
ข้ามขอบฟ้าแผ่น้ำและคุณเขาทะเลทราย ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง เอ้ย คงจะมีรัก
ไม่ใช่อินพไว้นะ
เออเนี่ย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 
จริงรออยู่
อินพไว้อยู่
เออนี่เนี่ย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 
ที่ดินแดนใดสัก
เอ้ยเดินอย่างเงี้ยใช่ที่สุดเลยอ่ะ
เออนะ
เออ
คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
น้ำแกล้งต่อ เก๊กแล้วเก๊กแล้วเก๊กเก๊กอีกแล้วเก๊กอีกแล้ว
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
เขาเล่นด้วยมันไม่เล่นกับเขาอ่ะ
เออเขาเล่นด้วยไม่เล่นด้วยอ่ะนิสัยไม่ดีอ่ะ
เออยิงนี่ว่า
ข้ามขอบฟ้าและขุนเขา ข้ามแผ่น้ำและท้องทะเลกว้างใหญ่
เออเออ
แต่ฉันจะไปหาเธอ จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไให้เธอผู้เดียว จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว
บอกมันบอกมันบอกน้ำเลย
พี่คิวพี่คิวขาดอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะ
เออ
เขาเล่นกับเราเราไม่มองหน้าเขาเลยสักนิดหนึ่งนะ
เออว่ะอะไรอ่ะ
ไม่มองหน้าเขาเลยนะ ใช่ป่ะทำไมอ่ะ
เนี่ยมันออกมันออกมาจาก safe zone ไม่ได้เลย safe zone
อ๋อเหรอ
ไม่จะบอกว่าคิวคิวเห็นอะไรไหมว่าสิ่งที่คุยกับกับครูก้องคือคุยไม่ได้คุยกับครูก้องมาก่อนจะให้คิวทำแบบนี้นะแต่มันมองเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันว่าแบบทำไงให้มันออกมาจาก
ไม่ได้คุยเลยนะ อืม
safe zone มันให้ได้ ทำไงให้มันแบบมี react กับสิ่งที่อยู่ตรงนั้นจริงๆให้ได้
ผิดก็คือผิดเพี้ยนก็คือเพี้ยนครูอยากให้เห็นอย่างครูอยากเห็นอย่างนั้น
อืม
แล้วดูว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ไม่ใช่ร้องเพลงเออเลิศพอจะถึงท่อนสูงๆแล้วเดินหนีอันนี้ท่อนสูงๆก็นี่ก็เดินเข้ามาหา
ใช่เพราะว่าคิวจะถอยกลับไปอยู่ในที่ที่คิวรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูร้องไม่ถึงเฮ้ยถ้ามันมาแย่ตัวงอเดี๋ยวกูร้องไม่ได้คือมันคือมันกลายว่าเราเราอยู่ใน
ดี
safe zone ของเราตลอดเวลาแล้วมันเลยทำให้โชว์เนี่ยมันไม่บานออกมาดอกไม้มันไม่บานออกมา
เออ มันไม่เป็นป๊อปคอร์นอะป๊อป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 อะไรเงี้ย
คนที่บานได้คือหมายถึงว่าคนที่ทำให้โชว์มันดูแบบว่าสดใสได้บนเวทีมันคือคนที่ ที่เล่นกับ moment นะ อยู่กับ moment ตรงนั้นที่ได้คนดูคือไม่ได้แปลว่าจะต้องโบกมือตลอดเวลาแต่เราต้องเก็บบรรยากาศตรงนั้นน่ะมาเป็นมาเป็นวัตถุดิบในการเล่นด้วยไม่ใช่อยู่แต่กับตัวเองอย่างเดียว นี่ให้น้ำแย่แย่แย่ก็แบบ ทำไปอย่างนั้นน่ะคือเหมือนก็ยังหนีเขาอ่ะนี่คือเราเรากำลังหนีผู้เล่นเราเรากำลังหนีคนดู
อืม
ไม่ได้
สมมุติว่าสมมติว่าถ้าเพลงเนี้ยเป็นเพลงเราเองจริงๆแล้วถ้ามีวันหนึ่งเราต้องไปร้องอีเวนท์ที่เป็นโรงเรียนเด็กอนุบาลอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะ ตายแน่ๆเลยเด็กไม่สนใจแน่ๆเลยอ่ะเพราะเราไม่สนใจเด็ก จริงป่ะ เราไม่สนใจคนเล่นด้วยเลยอ่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวที มันคือของเราคนที่มาดูคือคนของเราเราเล่นกับเขาได้ ถูกไหมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละเพลงเดิมนี่แหละแต่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมาตามสถานที่ที่เราไป เข้าใจป่ะ นี่นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมมีคนเล่นคนใหม่เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งคน
มันคือไม่จริงอะคิวมันจับต้องไม่ได้ที่ครูที่ครูก้องพูดอะมันจับต้องของโชว์ของคิวไม่ได้ มันดูดีแต่ว่ามันไม่จับใจเพราะว่ามันมันไม่จริง
เออจริงคำนี้คำนี้ถูกเลยไม่จับใจจริง
ไม่จับใจ ถ้าเปรียบเทียบนะระหว่างคิวกับแม็กนะ แม็กแม็กก็จะเป็นคนที่ทำให้คนจับใจได้ง่ายกว่าเพราะว่าคนนั้นเนี่ย เวลาเวลาร้องเพลงเนี่ยเขาจะอยู่กับสิ่งที่เขาร้อง แต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาหลุดก็คือก็คือคือเขาอยู่กับตัวเองมากเลยคนนั้นเนี่ยคือเขาอยู่กับตัวเขาอยู่กับสิ่งที่เขาคิด อยู่อยู่ในจินตนาการเพราะว่ามีอะไรขำๆมามันก็เลยขำออกมา แต่ว่าเวลาเขาสื่อสารเวลาเขาพูดกับเพลงอ่ะเขาอยู่กับคำสิ่งกับอยู่กับสิ่งที่เขาร้อง แต่ว่าคิวอยู่กับ format แม็กเป็นคนไม่มี format คิวเป็นคนมี format มีหน้าแบบนี้มีมือแบบนี้มีแขนแบบนี้มี มีอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้มันไม่จับใจคน แต่คิวมีดีเยอะมากไงเสียงคิวดีมาก มันเลยทำให้แบบ คนดูเขาก็ชอบโชว์คิวได้นะแล้วก็รับคำชมได้ แต่แต่เราเรารู้ดูว่าเรายังติดติดกับอะไรบางอย่างตลอดเวลาใช่ปะ อืม
คือถ้าคิวร้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ เป็น format ไปเรื่อยๆทุกเพลงอ่ะมันจะเหมือนกันหมดเลยอารมณ์ทุกเพลงสมมติว่าคิวอยู่ถึงวิ
บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก